ทำไมประธานาธิบดียุนซอกยอนถึงต้องยึดอำนาจตัวเองแต่สุดท้ายแล้วการยึดอำนาจครั้งนี้จบลงเพียงเวลาสองชั่วโมงครึ่ง กลางดึกของคืนวันพุธที่ผ่านมาเนี้ย สองวันที่ผ่านมาสามธันวาคมจู่ๆประธานาธิบดียุนซอกยอน ของเกาหลีใต้ ออกโทรทัศน์ประกาศใช้กฎอัยการศึก ที่เหมือนเป็นการรัฐประหารตัวเองแต่สุดท้ายแล้ว การยึดอำนาจครั้งนี้จบลงเพียงเวลาสองชั่วโมงครึ่ง เผยให้เห็นว่าเบื้องหลังประชาธิปไตยเกาหลีใต้คือระบบอุปถัมภ์ที่ค้ำจุนโดยกลุ่มทุนแชโบ กลุ่มทุนแชโบก็เหมือนกลุ่มที่เราเห็นกันในซีรีส์เกาหลีประธานาธิบดียุนซอกยอนประกาศกฎอัยการศึกเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเกาหลียุคใหม่ สถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วในยุคอดีตประธานาธิบดีชุนดูฮวันซึ่งเป็นรัฐบาลเผด็จการ การประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้เหมือนการรัฐประหารการยึดอำนาจการปกครอง เป็นต้นว่าระงับกิจกรรมรัฐสภาสภาท้องถิ่นพรรคการเมืองสมาคมห้ามชุมนุมและเดินขบวนประท้วงและกิจกรรมทางการเมือง ควบคุมการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสื่อมวลชนห้ามหยุดงานการคว่ำบาตรและการรวมตัวที่สร้างความวุ่นวายกับสังคม ผู้ถูกผู้ฝ่าฝืนจะถูกจับกุมคุมขังและตรวจค้นไม่ต้องมีหมายและจะต้องรับโทษตามกฎอัยการศึกนะประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ยฮะแต่งตั้งนายพลเอกปาร์คอันซูผู้บัญชาการ กฎอัยการศึกหลังจากปรากฏการอัยการศึกได้ไม่นานคนเกาหลีใต้มารวมตัวต่อต้านตามท้องถนนขัดขวางการเคลื่อนที่รถหุ้มเกราะ และกำลังทหารขณะที่สสจำนวนหนึ่งมุ่งไปที่รัฐสภาเพื่อเปิดการประชุมวาระพิเศษลงมติหนึ่งร้อยเก้าสิบต่อศูนย์เสียงคว่ำกฎอัยการศึกให้เป็นโมฆะซึ่งตามรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ระบุว่า หากสมาชิกสภารัฐสภาลงบรรจุเสียงข้างมากให้ยกเลิกกฎอัยการศึกประธานาธิบดีต้องยกเลิกไม่เช่นนั้นจะถูกถอดถอนได้ตามข้อหาละเมิดรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุนี้ประธานาธิบดียุนซอกยอน ต้องประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกหลังจากที่รัฐประหารตัวเองได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ทำไมล่ะ ประธานาธิบดีคนนี้ยุนซอกยอน ถึงต้องยึดอำนาจตัวเอง เขาอ้างสาเหตุการประกาศกฎอัยการศึกว่าฝ่ายค้านสมคบคิดกับเกาหลีเหนือเพื่อขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประเทศ แต่ในข้อที่จริงแล้วเรื่องทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวเกาหลีเหนือเลยแม้แต่น้อย เพราะเบื้องหลังของนายยุนซอกยอนต้องยึดอำนาจตัวเองเพราะรัฐบาลเขาได้กลายเป็นอัมพาต คะแนนเสียงเขาตกต่ำมาก หลังการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่พรรคพลังประชาชนของนายยุนซอกยอน พ่ายแพ้การเลือกตั้งกลายเป็นเสียงข้างน้อย ในรัฐสภานั้นมีเสียงอยู่สามร้อยเสียงพรรครัฐบาลมีแค่หนึ่งร้อยแปดเสียงส่วนฝ่ายค้านมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเสียง การเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยทำให้ฝ่ายค้านลงมติตัดลดงบประมาณหน่วยงานต่างๆคัดค้านร่างกฎหมายที่รัฐบาลเสนอรวมทั้งให้ดำเนินการสอบสวนคดีกรณีคอร์รัปชันเกี่ยวกับนางคิมกอนฮีภรรยาประธานาธิบดีวัยห้าสิบสองปีทั้งเรื่องการรับสินบนปั่นหุ้นช่วยบริษัทจำหน่ายรถยนต์นำเข้าจากเยอรมนี และทุจริตการซื้อขายที่ดิน เมื่อนายยุนซอกยอนเห็นรัฐบาลทำงานไม่ได้เลยและเมียรักกำลังถูกเล่นงานจึงคิดสั้นใช้วิธีประกาศกฎอัยการศึกยึดอำนาจตัวเองแต่ต้องล้มเหลวเพราะหนึ่งประชาชนไม่เอาด้วยออกมารวมตัวต่อต้านมากมายสองสสไม่เอาด้วยทั้งพรรคฝ่ายค้านแม้กระทั่งสสพรรครัฐบาลเองก็ยังลงมติคว่ำกฎอัยการศึกและสามที่สำคัญคือกองทัพไม่เอาด้วยเพราะถึงแม้ตามรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ประธานาธิบดีเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดจากกองทัพแต่บรรดานายทหารก็รู้ดีว่าหากเกิดความรุนแรงขึ้นจะต้องมีการคิดบัญชีภายหลังอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับการยึดอำนาจครั้งนี้นายยุนซอกยอนพ่ายแพ้ ผู้แพ้คือกบฏและหมดอนาคตทางการเมืองอย่างแน่นอน ตอนนี้สมาชิกพรรคฝ่ายค้านได้ยื่นมติถอดถอนนายยุนซอกยอนแล้ว ต้องใช้เสียงสองในสามโหวตเห็นชอบสองร้อยเสียง ซึ่งพรรคฝ่ายค้านมีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเสียงแล้วขาดอีกแค่แปดเสียงซึ่งไม่น่าจะหาได้ยากและแปดเสียงนี้ก็จะมาจากพรรคของนายยุนซอกยอนเองที่ต้องการจะถีบตัวเองหนีจากพรรคนี้หลังจากนั้นก็ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาในเวลาไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพื่อลงมติ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากให้ถอดถอนประธานาธิบดีก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ภายในหกสิบวันท่านผู้ชมครับเรามาดูประชาธิปไตยในเกาหลีหน่อยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ผมให้คำจำกัดความประชาธิปไตยในเกาหลีเท่ากับคณาธิปไตยและธนาธิปไตย คณาธิปไตยคือการปกครองบนโครงสร้างอำนาจที่บิดเบี้ยวโดยอำนาจกระจุกอยู่ที่กลุ่มบุคคลส่วนน้อยเช่นเดียวกับการเมืองเมืองไทยที่มีระบบคณาธิปไตยเช่นกันธนาธิปไตยระบบการปกครองที่มีคนมีเงินเป็นผู้ครองอำนาจทางการเมืองเอ๊ะท่านผู้ชมครับวิเคราะห์การเมืองเกาหลีใต้เอ๊ะทำไมมันกลายเป็นการเมืองในเมืองไทยไปซะได้ หลังเหตุการณ์ครั้งนี้มีกระแสยกย่องความเข้มแข็งของประชาธิปไตยเกาหลีแต่แท้จริงแล้ว เบื้องหลัง การเมืองของเกาหลีคือคณาธิปไตยหรือระบอบพวกพ้องธนาธิปไตยคือธนกิจทางการเมืองที่หนุนหลังโดยกลุ่มผูกขาดที่เรียกว่าแชโบ ซัมซุงก็เป็นอันหนึ่งในแชโบ ฮุนไดก็ใช่ในแชโบหลายหลายอุตสาหกรรมของแชโบ พวกนี้มีอิทธิพลในทางการเมืองทั้งสิ้น คณาธิปไตยระบอบพวกพ้องเกาหลีถ้ายกตัวอย่างเฉพาะในยุคยุนซอกยอนคือกลุ่มที่เรียกว่า ซุงอัมพา คือศิษย์เก่ามัธยมโรงเรียนมัธยมซุงอัมซึ่งเป็นโรงเรียนเก่านายยุนซอกยอน หลังจากนายยุนซอกยอนได้เป็นประธานาธิบดีบุคคลสำคัญในตำแหน่งต่างๆล้วนแต่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องจากโรงเรียนมัธยมชุงอัมทั้งรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีมหาดไทยและความมั่นคงผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองกองทัพ ผู้บัญชาการรักษาความปลอดภัยของทำเนียบประธานาธิบดีผู้บังคับการหน่วยความมั่นคงสำนักงานตำรวจนครบาลโซล การวางคนใกล้ชิดในตำแหน่งสำคัญมากมายนี้ค้ำจุนให้ยุนซอกยอนยังเป็นประธานาธิบดีอยู่ได้ทั้งทั้งที่เขามีคะแนนสนับสนุนท่านผู้ชมเชื่อไหมเหลือแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียงสนับสนุนที่ตกต่ำของนายยุนซอกยอนเป็นเพราะว่าความอื้อฉาวการทุจริตของภรรยา คือนาง คิมกอนฮีนโยบายประจบแจงสหรัฐเพื่อก่อร่างสร้างนาโตเอเชียนโยบายญาติดีกับญี่ปุ่นสร้างศัตรูเกาหลีเหนือ ที่สำคัญท่านผู้ชมรู้มาอะไร ปัญหาภายในประเทศที่บรรดามนุษย์กินเงินเดือนต้องทำงานอย่างหนักหน่วงจนเรียกกันว่านรกโชซอลโชซอน ซึ่งเป็นชื่อเก่าของราชวงศ์เกาหลี รวมถึงการเพิ่มโควต้าผลิตแพทย์ทำให้บรรดาแพทย์เกาหลีพากันละทิ้งงานเพื่อประท้วง เพราะรู้สึกว่าถ้ามีหมอเพิ่มขึ้นมากจะทำให้ตัวเองเสียผลประโยชน์การเมืองเกาหลีใต้นอกจากต้องบริหารอำนาจในสภาแล้ว ยังต้องบริหารผลประโยชน์กลุ่มต่างๆทั้งแชร์โบสมาพันธ์แรงงานองค์กรวิชาชีพต่างๆหากบริหารจัดการได้ไม่ลงตัวแม้แต่ประธานาธิบดีก็อยู่ไม่รอด อดีตประธานาธิบดีเกาหลีเกือบทุกคน ล้วนแต่ถูกดำเนินคดีหลังพ้นตำแหน่ง การที่อดีตผู้นำประเทศต้องเดินเข้าคุกเพราะทุจริตน่าจะพูดได้ว่าเป็นความเข้มแข็งของระบอบประชาธิปไตยแต่ถ้าผู้นำทุกคนต่างประสบวิบากกรรมเช่นนี้น่าสงสารว่าหรือไม่ว่าอาจจะเป็นการเช็คบิลทางการเมืองหรือไม่เป็นระบบที่เปิดช่องให้ผู้มีอำนาจนั้นฉ้อฉลได้ ผมเอารูปให้ดูนะนางพักกินยีฮเยประธานาธิบดีหญิงคนแรกเกาหลีใต้ ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบสอง ปีจากคดีคอร์รัปชัน ประธานาธิบดีลีเมียงบักตำแหน่งดำรงตำแหน่ง ห้าหนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบหก ถูกศาลเกาหลีใต้ตัดสินโทษจำคุก สิบเจ็ด ปีคดีคอร์รัปชันท่านผู้ชมรู้ไหมว่าในเกาหลีนั้นใหญ่กว่าประธานาธิบดีคือกลุ่มแชโบ การคอร์รัปชันในเกาหลีใต้มีรากฐานมาจากการที่รัฐบาลเกาหลีมีบทบาทนำในการสร้างเศรษฐกิจในยุคอดีตของประธานาธิบดีปักจุงฮี ซึ่งเป็นบิดาของนางพักกินฮเยประธานาธิบดีหญิงคนแรกเกาหลีใต้ที่ถูกจำคุกไป เรื่องคอร์รัปชัน การพัฒนากลุ่มแชโบโดยพักจงฮีนั้นเกิดกลุ่มธุรกิจใหญ่เรียกแชโบซัมซุงฮุนไดแดวู ครอบคลุมอุตสาหกรรมการค้าจนถึงวิถีทางชีวิตทุกอย่างชาวเกาหลี บ้านใหญ่เหล่านี้ยิ่งใหญ่กว่าประธานาธิบดีแห่งเกาหลีไม่มีแม้แต่คนเดียวในแดนโสม ที่จะกล้าเป็นปฏิปักษ์กับแชโบ นอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับวัฒนธรรมอุปถัมภ์ในเกาหลีใต้อย่างอย่างรากลึก สาเหตุหนึ่งเพราะการสืบทอดของลัทธิขงจื้อแท้แล้ว เป็นการให้และรับตามปราชญ์ที่จีนสอนนั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่คงไม่ใช้ในบริบทของประเทศกับภาคธุรกิจแม้เกาหลีจะเป็นประชาธิปไตยจากการเลือกตั้งแต่ยังมีความเป็นอำนาจนิยมอยู่มากภาพความรุนแรงในครอบครัวจนถึงตบตีในรัฐสภามีให้เห็นเป็นปกติสภาพเช่นนี้เปิดโอกาสให้มีการฉ้อฉลทางอำนาจอย่างง่ายดาย ถึงแม้ไม่ใช่จากตัวผู้นำก็เป็นวงวานว่านเครือสรุปแล้วท่านผู้ชมครับอดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้เกือบทุกคนล้วนแต่พบจุดจบที่ไม่ดี ถูกลอบสังหารลี้ภัยเข้าคุกหรือแม้แต่ฆ่าตัวตายจนเรียกว่าเป็นอาถรรพ์ของชองวาแด หรือทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้แต่ที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับหรือสายมูแต่อย่างใดจุดจบนักการเมืองเหล่านี้คือเพราะพวกเขาชนะการเลือกตั้งแต่ดันไปพ่ายแพ้ต่อกิเลสอำนาจและผลประโยชน์อันหอมหวานแล้วลืมความรับผิดชอบที่สัญญาไว้ให้กับส่วนรวม ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม